เดี๋ยวจะพาไปดูโจรแสบกันหน่อยดีกว่าโอ้โหโจรคนนี้
เออ ครับ
หนักหนาสาหัสมากขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกเนี่ย
ครับ
ยังแอบไปแวะขโมยของได้โอ้โหจิตใจเขาเหี้ยมเกรียมเหลือเกินนะฮะโจรคนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปกันที่จังหวัดสงขลานะครับผมอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะครับที่นะฮะทางด้านของตำรวจเนี่ยฮะเข้ามาดูเนี่ยว่าหลักฐานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะโจรแสบคนนี้เนี่ยชื่อว่านายปรีชาคำจันทร์เป็นชาวจังหวัดนราธิวาส
เออ ครับ
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับก่อเหตุขโมยนกกรงนกหัวจุกนะฮะของชาวบ้านในพื้นที่วังปริงอำเภอสะเดาที่แขวนอยู่ไว้ใต้ถุนบ้าน
อืม คือกรงนกเนี่ยมันจะไปขายได้เท่าไหร่คุณ <laughs> มันก็เป็นกรงไม้นะถ้าไม่มีนกนะ
มันขึ้นอยู่กับลักษณะของการทำมันราคาเป็นหลักพันนะคุณจามอนไม่ใช่ถูกๆนะคือถ้ายิ่งนกกรงหัวจุกบ้านไหนที่มีราคาแพงไอการจะใช้กรงเนี่ยมันก็ต้องใช้ให้สมศักดิ์ศรีกับตัวนก
เออ เออใช่ไหม
ทางภาคใต้เนี่ยเขาไม่ใช่โอ้โหเขาดูตามลักษณะของนกแต่มีแน่ๆมีหลักพันแน่นอน
นะฮะ เออ ครับผมนะฮะนี่แหละขโมยไปแล้วไม่ใช่เหตุการณ์เดียวหลังจากนั้นเนี่ยนะพอขโมยกรงนกหัวจุกไปแล้วเนี่ยนะฮะ ขับไปอีกตำบลหนึ่งขี่ไปอีกตำบลหนึ่งไปเข้าไปขโมยเงินนะฮะของชาวบ้านอีก 7,000 คือพูดง่ายๆคือเจออะไรเอาหมด จะสังเกตคือบ้านไหนไม่มีคนอยู่ไม่ได้ปิดนะฮะ
ครับ ครับ
ขโมยหมดนะครับตั้งแต่รถจักรยานยนต์กรงนกเงินที่อยู่ในบ้านนะฮะใครเผลอเรียกว่าใครเผลอเนี่ยนะฮะโอ้โหปรีชาเอาหมด
ครับ คือเรียกว่าเอาดะว่างั้น
เอาหมดเลย
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
ถูกต้อง
โอ้โห
นะฮะ ซึ่งนะฮะภายหลังเนี่ยนะตำรวจเขาก็สืบทราบจากวงจรปิดเมื่อกี้แหละแกะรอยจนตามจับได้นะครับปรีชารับสารภาพครับว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ครับ ครับ ครับ
วันที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะภรรยานะครับอยู่ที่อำเภอระโนด ให้ไปซื้อกระต่ายกับไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา เขาบอกว่าระหว่างที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปเนี่ยนะฮะมันสบโอกาส ก็เลยเข้าไปขโมยนะฮะ กรงนกหัวจุกที่อำเภอสะเดา
ครับ
จะเอาไปขายที่อำเภอเทพา
ครับ
จากนั้นเลยย้อนกลับมาขโมยเงินอีกมาขโมยเงินของชาวบ้านที่อำเภอสะเดาอีก
โอ้โห
7,000
โอ้โห
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเขาไปขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่แล้วก็อำเภอเมืองที่สงขลาเนี่ยมาแล้ว3คัน
ครับ
รถที่ขับอยู่ก็ขโมยมาเหมือนกัน
อ๋อคือรถที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นรถที่ขโมยมาเหมือนกัน
ใช่
โอ้โหเยี่ยมเลย
แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยนะฮะเขายอมรับว่าเขาเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
ครับ
หนึ่งในผู้เสียหายนะครับที่ถูกขโมยรถจักรยานยนต์แล้วก็จอดไว้อยู่หน้าบ้านเนี่ยนะฮะเขาก็มาชี้ตัวด้วยแล้วเขาบอกโหดีใจมากดีใจมากที่ได้รถของเขาคืนนะฮะขอบคุณตำรวจนะฮะที่แกะรอยจนสามารถตามจับได้ถึงแม้ว่าจะเป็นคดีเล็กๆแต่ว่าโหถ้าก่อเหตุบ่อยๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่ไหวนะ
ครับ มัน ไม่เล็กแล้ว
ลองฟังดูนะครับผู้ต้องหาว่าอย่างไรครับ
นั่น อยู่ระโนด
อยู่ระโนด เรามาจากระโนดเลยเหรอมาขโมยของที่สงขลาหาดใหญ่มาจากระโนดเลยเหรอ
ไม่ใช่ซื้อ มาซื้อไอ้นู้ซื้อกระต่ายมาให้ลูกก่อน
ลูกอยู่ไหน
ลูกอยู่ที่หาดใหญ่
อืม
ผมก็กลับมาซื้อแพมเพิร์สให้ลูกฝากไว้ที่บ้านป้าปูครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์คันที่ขี่นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราขโมยมาหรือเปล่า
ขโมยมา
หายเราแจ้งความเลยค่ะ หายช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
คืนวันที่4เหรอคะ
ใช่ค่ะคืนวันที่ 4ค่ะ
เราจอดไว้ตรงไหน
จอดไว้หน้าบ้านค่ะมันก็มาเข็นไปเลย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นผู้เสียหายนะ
นี่แล้วเขาเอาความตั้งใจของเขาตั้งใจจะขโมยนกด้วยนะไม่ใช่เอาแต่กรงนะเอานกคงจะเอาไปซื้อขายกันอะไรอย่างเนี้ย
นกโหนกกรงหัวจุกนี่มันมีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะนกตัวไหนที่แบบบ้านไหนที่แบบไปแข่งประกวดอ่ะโอ้โหเสียงมันจะดังกู้กู้กู้เนี่ยโอ้โหราคาหลักหมื่นหลักแสน
เขาประกวดกันนะเนาะ